สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อี พี นี้นะครับก็จะพา เพื่อนๆมาดูนะครับที่ดักปลานะครับ ดักปลาซิวครับผม หมายนี้ก็จะเป็นหมายแม่น้ำชีนะครับหมายธรรมชาติ พอดีวันนี้ลงตกปลานะครับ ก็เพิ่งทำที่ดักเสร็จนะครับ ก็จะเอาลองเอามาลงน้ำครั้งแรกครับไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมครับ ก็ดูแนวทางจากช่องอื่นๆมาเหมือนกันครับ แล้วก็นำอาหารใส่ในช่องนะครับที่เรา เตรียมไว้นะครับ เพื่อให้ปลาเข้าไปกินนะครับ ใส่ประมาณ สองถึงสาม ลูกนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ วันนี้ก็เป็นการทดลอง จะลงไว้ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยจะมาทำการ เก็บกู้นะครับ ว่าจะได้ผลไหมนะครับ ตอนนี้ก็ใส่อาหารเสร็จก็จะเตรียมหย่อนนะครับ ก็ แม่น้ำชีเลยครับ หมายแม่น้ำชีหมายธรรมชาติ ก็ การดักก็โยนลงน้ำเลยครับเพราะเราได้ใส่โฟมไว้ข้างในด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันจมนะครับ เพื่อที่จะให้ปลาสามารถขึ้นมาหายใจได้นะครับ ก็ทำการผูกเชือกไว้นะครับหลังหย่อนเสร็จนะครับ เพื่อไม่ให้มัน ไหลไปตามกระแสน้ำนะครับ ก็ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับ ก็มาทำการเก็บกู้นะครับ มาลุ้นกันเลยครับว่า จะได้ตัวจะมีตัวไหมนะครับ ก็เป็นการลงครั้งแรกครับ ก็ไม่มั่นใจว่าจะได้ไหมนะครับ ก็มาลุ้นกันครับ แต่ถ้าเราใส่ตอนกลางคืนไม่แน่อาจจะได้เยอะนะครับแต่เหยื่อเราต้องดีนะครับต้องอยู่ได้นาน ครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม ก็ยังไม่ได้แกะเชือกนะครับเลยเปิดไม่ได้ ติดขัดนิดหน่อยครับผมเพิ่งหัดทำคลิป ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม ก็ตัดต่อก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่นะครับ คือ ปลาที่ได้นะครับก็จะประมาณนี้ครับเวลาหนึ่งชั่วโมงเศษๆถือว่าโอเคครับ